หวีดละ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ ขับรถที่กำลังจะเข้าต่อไปนี้เป็นรถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวนที่เก้าสองหนึ่งปลายทาง โคกสลุงและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับกำลังเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งสถานีอยุธยาครับ ภาพสวยๆได้เกิดขึ้นแล้วครับเช้าวันนี้ครับรถเขื่อนครับ รอคอยมาตั้งนานนะครับ และหามุมยากมากด้วยนะครับสุดท้ายก็ได้แค่ตรงนี้แหละครับผม รถพ่วงมากี่ตู้วันนี้น่าจะสิบหกเหมือนเดิมนะฮะ มีตู้ท้ายด้านหลังด้วยนะครับวันนี้ สองสองครับวันนี้ไม่ได้ล็อกหนึ่งมานะครับ เราขอปอลูเวอร์แล้วก็หนึ่งสองสองสองสามแปดบสทปหนึ่งศูนย์เจ็ดบนทปหนึ่งศูนย์สามบนพป หนึ่งสามหนึ่ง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  ตู้เสบียงแอร์ แล้วก็ตู้โถงนะครับก็จะไม่ขายตั๋วนะครับ ตู้โถงไม่ขายตั๋วนะครับสำหรับคนที่ขึ้นสระบุรีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีอยุธยาครับที่สถานีอยุธยา
ไปใหม่
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งจุดทางผ่านหน้าสถานีนะครับเป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวนที่เก้าสองหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีโคกสลุงครับ มีส่วนในการเดินทางแล้วนะครับโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นเดินทางที่หน้าบัตรขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ตู้เสบียงรู้สึกว่าวันนี้ก็คึกคักแล้วนะครับข้างในคนแอบส่องอยู่เมื่อกี้นะครับ ช่วงที่หมุนกล้องนะครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่มมาตู้หนึ่งนะครับ ทั้งขบวนวันนี้เหมือนจะมีสิบเจ็ดคันนะครับสิบแปดคัน ผู้ผิด ข้างหน้ามีรถแอร์สี่มีตู้เครื่องหนึ่งเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าข้างหลังมีกี่ตู้วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันมีแปดนะ มันจะมีแปดตู้นะ
โปรดทราบทางสถานีได้สัญญาปล่อยขบวนรถในชานชาลาที่หนึ่งมาหน้าสถานีออกจากสถานีอยุธยาแล้วครับ ขบวนรถที่ เศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขบวนที่ เก้าสองหนึ่งต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีโคกสลุง รถขบวนนี้นะครับพอออกจากสถานีอยุธยาไปแล้วจะหยุดรับผู้โดยสารที่สถานีสระบุรีสุทางแก่งคอยเป็นสถานีสุดท้ายครับสถานีอยุธยาในนามการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นการขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ
เพิ่มคันที่สิบหกมานะครับ วันนี้เราพวกมาสิบหกคันนะครับวันนี้ นะเนี่ยแสดงว่า สิบเจ็ดขออภัยพนักตู้แอร์เป็นสิบเจ็ดคันวันนี้ วันนี้สิบเจ็ดคันนะครับมีสามเพิ่มมาตู้ที่สิบหก บอกมือด้วยนะครับเสื้อเสื้อส้มนะครับโอ้โห ไปแล้วครับสวยงามมากขบวนเก้าสองหนึ่งนะครับ ออกจากอยุธยาไปแล้วแสงแดดยามเช้านะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะไปถ่ายที่ บางซื่ออีกทีหนึ่งนะครับตอนเย็นนะครับรอบเย็น ตอนนี้ทั้งขบวนมีสิบเจ็ดคันเลยนะครับเพิ่มชั้นสามมาตู้หนึ่งนะครับตู้หลังสุดนะครับตู้ที่สิบหกนะครับ ไอ้ตู้ที่สิบเจ็ดคันที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีรถพิเศษอีกขบวนหนึ่งกำลังจะมาอีกนะครับที่ห้าหนึ่งแปดสาม เขาจะอยู่ตรงนี้กันต่อ จนถึงประมาณนี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปคืนจักรยานแล้วก็เดี๋ยวมานี่กันต่อ ครับ